สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Worldchemical Far East กันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ ชุดธาตุอาหารรองหรือว่าชุดธาตุอาหารเสริมนะคะ ซึ่งชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวแรกนะคะ แมงกานีสซัลเฟตค่ะ ตัวที่ 2 ซิงค์ซัลเฟตค่ะ ตัวที่ 3 แมกนีเซียมซัลเฟตค่ะ และตัวสุดท้ายตัวที่ 4 เฟอรัสซัลเฟตค่ะ อัตราการผสมชุดธาตุอาหารรองนะคะ ตัวแมงกานีสซัลเฟตจะใช้อยู่ 130 กรัม ซิงค์ซัลเฟตจะใช้อยู่ 380 กรัม แมกนีเซียมซัลเฟตจะใช้อยู่ 750 กรัม และเฟอรัสซัลเฟตจะใช้อยู่ 130 กรัม อัตราส่วนนี้นะคะจะผสมน้ำทำหัวเชื้อนะคะอยู่ที่ 2 ลิตรนะคะ โดยใช้ส่วนผสมทั้งหมดคนละลายให้เข้ากัน จากนั้นในการใช้นะคะ ฉีดพ่นต้นพืชหรือว่าต้นผลไม้นะคะ ตวงมา 200 ml นะคะ ต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ ชุดธาตุอาหารรองนะคะ จะใช้ตอนแตกใบอ่อนใหม่ๆ หรือใช้สะสมอาหารในช่วงที่ใบเขียว ใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะผลไม้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถติดต่อได้ตามช่องทางต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ